เรารอสิ่งนี้กันมานานนะครับ EV Bus รถบัสไฟฟ้า 100% เต็ม ผมจะลองขับหน้าบัตรนี้เลยครับ ผมหนุ่ย พงศ์สุขนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สุพรรณบุรี เรารอสิ่งนี้กันมานานนะครับ รถยนต์ที่เรียกว่าเป็นรถบัสไฟฟ้า หวังใจว่าจะเป็นรถเมล์ใหม่ให้กับชาวกรุง เห็นว่ารถนี้เป็นของบริษัทสกุลซี บริษัทนี้เนี่ยเขาได้งบพัฒนามาประมาณ 7 ล้านบาทนะครับ ได้มาจากไหนนี่ ได้มาจากหน่วยงานของรัฐนี่แหละ เริ่มต้นจากการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยกันหมดเลย นี่เรียกว่าเป็นรถบัสไฟฟ้านะครับ เขียนชัดเจนว่า EV แน่ๆ ฉะนั้นขสมก.ร่วมกับสวทช.มาจ้างบริษัทนี้ ชื่อว่าโชคนำชัยไฮเทคเพรสซิ่งผมอยากจะมารีวิวรถคันนี้ด้วยการทดลองขับครับ ทดลองขับครับ วันนี้เราจะได้เป็นคนขับรถเมล์แล้ว แถมเป็นเมล์ไฟฟ้าด้วย ต้องยอมรับว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยอยู่ในใจคนไทยมานานว่า โอ้โห เห็นบ้านเมืองเจริญเจริญของโลกเขามีอยากมีมั่งอ่ะ รถคันนี้ดูยังไงว่าไฟฟ้านี่ครับ นี่คือ Type 2 นะครับ แบไต๋รีวิวรถไฟฟ้าบ่อยเหมือนกัน เราทราบกันแล้วนะว่าถ้าเป็นหัวแบบนี้ก็คือหัวชาร์จแบบที่มาตรฐานมอก.ประเทศไทยกำกับไว้ว่ารถไฟฟ้าจะสร้างขายได้ในเมืองไทยต้องใช้ Type 2 ตัวแบตเตอรี่เนี่ย 207 กิโลวัตต์อาวถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะ วิ่งได้ 200 ถึง 250 กิโลเมตร ก็ขึ้นอยู่กับสภาพจราจรด้วยนะครับ แล้วก็ต้องกลับมาชาร์จแบบ 2 หัวคู่แบบนี้ รถคันนี้เอาโครงสร้างนะครับ พื้นฐานล่างจากรถเมล์ไทย หน้าตาที่เราคุ้นเคยนี่แหละครับ เอามา modify ปรับใหม่ ในความพิเศษของรถคันนี้คือวัสดุนี้ผมเคาะไปก็เจ็บมือฮะ นี่คืออลูมิเนียมนะครับ เป็นตัวถังแบบอลูมิเนียมทั้งหมดเลย ฉะนั้นก็เป็นการแกะออกหมดนะครับ ไม่ได้เป็นการเอารถโบราณของรถเมล์ไทยมาทำสีใหม่ เพื่อให้เห็นว่าคนไทยเราทำได้ และน่าจะทำเรื่องนี้สำเร็จเป็นจริงออกมาวิ่งบนท้องถนนได้ จะได้ลดการนำเข้าไม่ต้องไปซื้อต่างชาติมากมายนะครับ นี่คือฝั่งของประตูฉุกเฉินเขาออกแบบมาว่าถ้าเกิดรถเสียหรือคนต้องออกที่ออกทางประตูปกติไม่ได้มาออกตรงประตูนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่จะเป็นการขึ้นครั้งแรกของผมนะครับ ผมมาดูรถคันนี้เนี่ย ผมดูปุ๊บแล้วผมก็ถ่ายทันที เอาความรู้สึกแรกที่เราได้รับเลยครับ เข้าท่าอยู่ ผมนั่งเก้าอี้คนขับก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจจะขับเอง ในส่วนของจอนะครับ บอกเรื่องของพิกัดต่างๆ ซึ่งในอนาคตก็คงจะไปบอกเรื่องของเส้นทางการเดินรถ แล้วก็มีจอที่คนขับจะเห็นกล้องนะครับ ตอนนี้มีกล้องอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามีทั้งกล้องหน้าที่เขียนว่า Mini Eyes นะครับ ส่วน AMR Asia ที่แปะสติ๊กเกอร์ไว้ด้านหน้าก็บริษัทไทยเรื่องของ GPS นะครับ เรื่องของแผนที่นำทาง สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดีมากๆ กล้องนี้ผมได้ความว่าเอาไว้จับหน้าคนขับ ไม่ได้จะถ่ายแบบเซลฟี่ แต่ใส่ปัญญาประดิษฐ์เข้าไปกับระบบเพื่อให้รู้ว่าคนขับหลับไหม สูบบุหรี่ไหม ถือโทรศัพท์ขับรถไหม นี่จะเป็นมุมมองที่จะช่วยตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่ของผู้คนนะครับ จอมอนิเตอร์ประดับยนต์ปกตินี่แหละ ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย แล้วก็มี card reader นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นบัตรของคนขับ ขับปุ๊บรูดก่อนฟึบส่วนหน้าจอด้านหน้านี้นะครับ ก็จะบอกระดับแบตเตอรี่ ตอนนี้แบตลดไปแล้วพอสมควรเหลือ 99% แล้วก็จะมีปุ่ม on off นะครับของหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีวิทยุเอาไว้ทำงานได้ มาดูเก้าอี้กันนิดนึงนะครับ เก้าอี้จะมีอยู่ทั้งหมด 39 เก้าอี้นะครับ แล้วก็ยืนเนี่ยคำแนะนำคือ 13 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตจริงอาจจะยืนมากกว่านะครับ เก้าอี้นั่ง นี่ โอ้โห นี่มาตรฐานนะครับ มาตรฐานนะครับ มีโยกตัวอยู่นิดหน่อย แล้วก็มีป้ายโฆษณาอาจจะทำธุรกิจได้ในอนาคต อันนี้เป็นระบบ Hikvision อันนี้ก็กล้องตรวจจับเหมือนกันนะครับ แปลว่าผู้โดยสารเดินเข้ามาประตูบด ผู้โดยสารเดินเข้า คนขับด้านหน้าจะเห็น เพราะว่าจะมีกล้องอยู่นะครับอ่ะผมจะลองขับหน้าบัดนี้เลยครับ เอาล่ะคุณผู้ชม ผมจะขับจริง ๆ แล้ว ขอ move รถมาที่โปร่งโล่งจริง ๆ นะครับ ผมดำเนินการภายใต้ supervision ของพี่ออฟวิศวกรที่นี่เนาะคุณผู้ชมครับ ปุ่ม 3 สีนี้นะครับ เกียร์ว่างเรากดปุ่มสีแดง เดินหน้ากดสีเขียว สีเหลืองก็ถอยหลัง แล้วก็มีเบรกมือตรงนี้เพื่อความมั่นใจเรากดเดินหน้าก่อน แล้วเราก็ค่อยปลดเบรกมือ รถเคลื่อนเลยไหมยังต้องรอนี่ฮะเหยียบคันเร่งเหยียบปุ๊บไปเลย เฮ้ยไม่ยากเลยครับ นี่ขับครั้งแรกเลยนะครับนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเริ่มเร็วมันเริ่มเร็ว เก้าอี้มี seat belt ด้วยนะครับ เป็น seat belt เหมือนสวนสนุก ด้านหน้ามี speed เป็นตัวเลขนะครับ ให้ผมเห็นเลยว่าตอนนี้ผมขับอยู่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ขับยากเลยนะ ผมเข้าใจว่ารถใหญ่เนี่ยมันจะขับยากเพราะว่ามันจะหนัก แต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างง่ายพวงมาลัยนี่เขายังเลือกใช้พวงมาลัยเดิมเลยนะ ง่ายมากไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องมีระบบปัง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 เหมือนสมัยก่อนรถเมล์สาย8ใช่ไหมปังปังนะครับแค่เหยียบคันเร่ง แล้วก็เหยียบเบรกแค่ 2 อย่าง ฉะนั้นเนี่ยถ้ารถไปข้างหน้าแน่ๆ ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนโหมดการขับขี่เลยนะครับ เพราะว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีเกียร์ มันมีแต่เดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งตามกำลังมอเตอร์ ผมลองเบรกก่อนนะ ผมเบรกแล้วงี้ทำไมรถมันสั่นนะพี่ หรือผมต้องกดเกียร์ว่างก่อนถึงจะหยุด มันจะสั่นนิดนึงใช่ไหมเป็นเรื่องปกติ ถ้าผมจะลองถอยหลัง เรากดสวิตช์ตรงนี้ฮะ พอเรากดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บกล้องจะเปลี่ยนเป็นกล้องด้านหลังของตัวรถนะครับ อันนี้เราเห็นเป็นเหมือนมุมกดต่ำลงไปนะ ลองดูนะ ถอยเป็นยังไง อ๋อ แล้วผมก็ดูจากกล้องเอา แล้วก็กระจกหลังสองข้าง อ๋อ เป็นแบบนี้ กล้องหลังนี่ตั้งใจทำเป็นกล้องมุมต่ำ เพราะว่าปกติถ้าเป็นมุมกว้างเราเห็นอยู่แล้วนะครับ จากกระจกมองข้างทั้งคู่ ซึ่งบานใหญ่ทีเดียวละพอเราถอยหลังปุ๊บ เราจะไปเดินหน้าเนี่ย เราไปเดินหน้าเลยไม่ได้ เราต้องกดตรงกลางก่อนนะครับ เพราะว่าโหมดการทำงานเป็นแบบนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปต่อฟ้าบขอขับอีกสักรอบนึงนะ ติดใจ เดี๋ยวรถเมล์คันนี้ถูกเอามาใช้กับขสมกเมื่อไหร่ ผมจะไปสมัคร ผมจะไปเป็นผขรอเพราะว่าฝันมาแต่เด็กแล้วกับผของอพนักงานเก็บเงิน นี่ไปไหนบ้างแฟชั่นสวนยามเร็วมาเลย <laughs> โอเค สากระใจสนุกมากเลยนะครับ นี่คือ EV Bus รถบัสไฟฟ้า 100%เต็มแบรนด์สกุล C ครับ พี่ออฟครับ ขอบคุณมากๆที่สอนผมขับนะ ผมสนุกมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เป็นหน้าที่พี่บ้างละ เดี๋ยวให้พี่ขับพาผมไป เพราะว่าผมอยากจะเป็นคนนั่งบ้างว่ารู้สึกยังไง จะ test ทั้งนั่งและ test ทั้งยืนเลย พอมา test ตรงนี้เพิ่งเห็น มีกล้องตัวนี้ตัวหนึ่งถือว่ารถคันนี้มีความพยายามในการตัดมุมกล้องอย่างมากนะครับ คือมีกล้องที่เอาไว้ดูความปลอดภัยต่างๆ ค่อนข้างครบครันทีเดียว มีประมาณ 6 จุดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูเลยนะครับ นี่ โอ้โห นี่ออกตัวนี้บอกเลยว่านิ่ม คือไฟฟ้าเนี่ยข้อดีมากๆเรารู้ไปแล้วก็คือ torque ใช่ไหมครับ ก็คือแรงบิด มันไม่ใช่เครื่องยนต์สันดาป มันไม่มีการจะต้องไปเข้าเกียร์ไปดึงน้ำมันไปด้วยนั่นพอแตะปุ๊บมันก็ไปเลยเหมือนรถกอล์ฟอะโดยเรื่องความเงียบมันจะเงียบมากๆ ผมคิดว่ารถใหญ่แบบนี้คงต้องเติมเสียงที่เป็น sound effect เพื่อช่วยทำให้ท้องถนนเข้าใจก่อนในช่วงแรกนะหลังจากนั้นพอสังคมไปเป็น EV ยกระดับทั้งหมดแล้วเริ่มตัดเสียงออกอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเสียงเยอะๆไปก็อาจจะเป็นมลภาวะได้แต่ว่ามันต้องมีเสียงบอกอะผมขับไฟฟ้ามาตั้งแต่คันแรกเนี่ยผมก็รู้ดีว่าคนอยู่หน้าผมไม่รู้ว่าผมจ่อไปที่เขาแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่จะตกใจว่าอ้าวมีรถอยู่ข้างหลังเราด้วยเมื่อกี้ช่วงเขาจังหวะเข้าเกียร์ถอยหลังมันจะมีตึ้งนิดนึงกระชากนิดนึงผมเข้าใจว่ามันเกิดจากการที่ใช้แชสซีหรือโครงรถเก่าถ้าถามว่าตรงนี้คือของใหม่หมดเนี่ยแต่ข้างล่างนี้ทั้งหมดคือของเดิมนะครับก็คือเอารถเมล์เดิมฉะนั้นเนี่ยในมุมความกระโชกโฮกฮากยังมีอยู่บ้างแต่ว่าถ้าในแง่ของการออกตัวไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่อนข้างนิ่มทีเดียวในมุมของการยืนนะครับถามว่าโคลงเคลงไหม เราอยู่บนถนนที่ค่อนข้างเรียบแหละมาคอมเมนต์เรื่องเสียงแอร์กันหน่อยถ้าคุณอยู่กลางรถหรืออยู่หน้ารถเสียงแอร์จะดังแต่ถ้าเกิดมาข้างหลังนี่ไม่ค่อยดังแล้วนี่ยังไม่ค่อยเย็นมากรถคันนี้เป็นต้นแบบคงต้องพัฒนาระบบแอร์ให้เย็นเฉียบกว่านี้ส่วนด้านบนนี้เป็น insulation นะครับเราเคยเรียนเรื่องหลังคาสะท้อนแดดใช่ไหมตรงนี้แหละเป็นตัวทั้งซับเสียงดึงเอาอากาศหมุนวนกลับไปนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นฐานทั่วไปของระบบรถบัสอยู่แล้วเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าลำโพงที่ติดมาให้คู่นี้จะเปิดเพลงให้เราหย่อนใจหรือเปล่าเวลา operate จริงนะแต่ว่านี่เขามีลำโพงมาให้อาจจะฟังประกาศคนขับแต่ตอนนี้ถ้าที่ผมมองเนี่ยถ้าผมนั่งหลังสุดและผมมองจอด้านหน้ามองเห็นอยู่ครับถือว่าจอที่ใส่มาค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็น่าจะมีระบบอินโฟกราฟิกหรือ infotainment ต่างๆเพื่อจะให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะครับโดยภาพรวมถือว่าดีทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้คือรถยนต์ต้นแบบนะครับนี่ไม่ใช่สิ่งที่ภาครัฐจะฟันธงแล้วจะ confirm สั่งซื้อจะการันตีแต่มีแค่5องค์กรหลักของรัฐเนี่ยใส่เงินสนับสนุนมาผมหนุ่ย พงศ์สุขนะครับรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีแหล่งโรงงานที่ผลิตรถยนต์ที่ตั้งใจจะเป็นรถบัส EV ไฟฟ้า 100% เพื่อทดแทนรถเมล์ไทยในอนาคตอันใกล้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับพี่ออฟครับคนขับผมขอไปลงป้ายหน้า RCA นะครับได้ไหมครับ
ไม่ผ่านครับ
อ้าวเดี๋ยวลงแต่แถวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวนั่งรถกลับกันนะ
ไม่ผ่านครับ
อ้าว คุณผู้ชมครับคุณชอบคอนเทนต์ของเราจริงๆใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ